คือในวันนี้เนี่ยก็คือว่าเรากลับมาอีกครั้งกับฟีเจอร์หนึ่งของ Nautilus
อืม
ยังมี
เขาเรียกว่า Nautilus Fitness Trainer ซึ่งเขาจะคอยเก็บสถิติของเรา
อืม
เวลาที่เราลดน้ำหนักหรืออะไรเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายในแต่ละคนว่าอยากจะลดกี่กิโลเราจะได้เอามาแบ่งเป็นแผนได้ว่าวันหนึ่งเราต้องทำอะไรบ้าง
พี่ลิลลี่อยากจะลดสักยี่สิบโล
ยี่สิบ
เป็นไงก็หกเดือนน่ะ
หกเดือนยี่สิบคืองี้
หกเดือน
อืมค่ะ
เราไปคำนวณมาก็คือว่าในหนึ่งอาทิตย์อะพี่จะต้องเผาแคลอรี่ไป ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่
เห็นไหมครับ
พี่วิ่งกี่กิโลรู้ป่ะ
กิโล
เจ็ดสิบวันละสิบอ่ะ
โอ้โห
มันก็จะโหดโหดไปตามเป้าหมายที่
ไหว
สิบกิโล
เราตั้ง
เออไหว
อ่ะ
เป้าหมายเป้าเป้าหมายต้องทำให้
ไหม
โอ้ย
ได้
คราวนี้ที่ผมบอกว่าไอ้
ค่ะ
Nautilus Trainer เนี่ยมันดียังไงอ่ะเราจะอ่ะสมมติ set set goal ของพี่ลิลลี่อ่ะ
ตั้งเป้าหมายได้เลยครับ
ค่ะ
อ่ะ
วันละสิบโล
อ่ะนี่ครับ
เมื่อกี้ต้องการเท่าไหร่นะฮะ
พี่ลิลลี่เนี่ยจะต้อง burn ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ
ห้าพัน
กิโลแคลอรี่ต่ออาทิตย์
ห้าร้อยแคลก่อนแล้วกันนะฮะ
อ่ะ
แล้วก็ใช้เวลาครับพี่ลิลลี่จะเดินสักกี่นาทีดีครับคิดว่า
สี่ห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อ่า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 ลองหนึ่งชั่วโมงดูก่อนนะครับ
อ่ะหกสิบนาที
ค่ะ
เดินกันสักหกวันแล้วกันนะครับมีวันหนึ่งพักอ่าเนี่ยเราก็เราก็
ค่ะโอ้
save ไว้
ห้าร้อยแคลอรี่วิ่งตั้งหนึ่งชั่วโมง
อันนี้คือซอยเป็นเป้าหมายต่อวันนะครับ
อืมค่ะ
ก็จะบอกนะครับว่าเนี่ยเฉลี่ยนาทีละ
ค่ะ
สองจุดเจ็ดสาม นะครับแคลอรี่ต่อนาทีอ่ามีบอกอัตราการเต้นหัวใจครับมีบอกระยะ
ต้องทำให้ได้
อ๋อมีบอก
ทาง
ค่ะ
ทุกอย่างเลยนะคะหนึ่งชั่วโมงวันละห้าร้อยแคลอรี่
หนึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับแล้วก็วันละห้าร้อยกิโลแคลอรี่นะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะดู
ค่ะ
award ตัวเองได้นะครับว่ามันจะให้แบบว่ารางวัลอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมี
อืม อืม
journal นะครับ journal มันก็จะบอกว่าอ่ามันจะมีการ
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็น
เก็บสถิติเอา
อ
สถิติ
ไว้
ื
ซึ่งสถิติแบบนี้เนี่ยคุณบอสคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ม
ดีครับเพราะว่าพวกนี้การที่เราจดบันทึกสถิติไว้เราจะได้รู้ว่าเราทำถึงเป้าหมายที่ต้องทำภายในหนึ่งอาทิตย์นั้นหรือยังมันอาจจะมีวันหนึ่งที่เราทำน้อยเราก็ไปชดเชยวันอื่นได้
อ๋
ครับ
อ่าไป
อ
เอาสมมุติว่าเดือนหนึ่งผมห้ากิโลเลยนี่มันเกิดผลเสียไงบ้าง
ต้องดูสภาพร่างกายแต่ละคนด้วยครับแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดบางคนหนักร้อยกิโลแล้วลดห้ากิโลในในเดือนแรกไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดคนที่หนักหกสิบแล้วลดอยู่ๆลดไปเหลือห้าสิบห้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบางคนนะครับในการลดแคลอรี่ลงมากๆพลังงานอาจจะไม่พอในการใช้ชีวิตมันจะรู้สึกเพลียนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
หรือ รีบลดเกินไปอาจจะเกิดทำให้แบบผิวหนังเราย้วยได้นะ
ครับ
อ๋
มันจะไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่เราสามารถที่จะวัดน้ำหนักแล้วก็ดูแลตัวเองได้
มีข้อมูลบันทึก
เออมันก็จะเป็นผลทั้งเรื่องของอาหารการกินที่เราจะกินเข้าไปด้วย
ครับผมสำหรับในวันนี้นะฮะเราก็ได้มารู้จักเทรนเนอร์ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะลิงก์กับมือถือหรือแท็บเล็ตได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเก็บสถิติข้อมูลของเราไว้เลยแล้วก็จะรู้ว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้เท่าไหร่ในตอนถัดไปนะครับมันมีการวิ่งบางแบบอะครับ
อืม อืม
คือยิ่งวิ่งยิ่งอ้วน
เหรอ
อ่าโอ้โหเออวิ่งหนักมากแต่อ้วนมากแต่บางคนอ่ะวิ่งช้าๆเหยาะๆไอ้มันยิ่งผอม
เออ อ๋อเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นเรามาพ้บกันในตอนถัดไปนะครับ
โอ
กับ Fat Loose Boot Camp ครับผม
พลาดไม่ได้นะคะ
ครับ